ยังจำได้กันอยู่ใช่ไหมครับว่าที่เราอุตส่าห์ติด track เก็บข้อมูลกันเนี่ยนะครับ เราต้องการรู้ว่าเราขายดีหรือขายไม่ดีจากโฆษณาเนี่ย เวลาคนเห็นแล้วเนี่ยสุดท้ายแล้วเราขายได้หรือขายไม่ได้เนี่ยมันเพราะอะไรนะครับ ถ้าเรารู้ว่ามันไม่ดีตรงไหน เราจะได้แก้มันตรงจุดนะครับ แล้วก็ที่เราอุตส่าห์ติด track ไปเมื่อสักครู่เนี่ยเก็บข้อมูลทำ custom conversion ที่ผ่านมานะครับ มัน ตอนนี้เราสามารถดึงตัวเลขใน funnel ของเราออกมาดูได้แล้วนะครับ ก็คือตัวเลขที่หน้าเว็บของเรา ว่าคนอ่านถึงจุดไหนกี่คน คนอ่านถึงจุดนั้นกี่คน คลิกปุ่มนั้นกี่คน อยู่กี่นาทีอะไรอย่างเงี้ยนะครับ เราดึงตัวเลขนี้ออกมาได้แล้วนะครับ ซึ่งเราจะไปดูวิธีการดึงตัวเลขนั้นจากการทำ customize column หรือว่า column ที่กำหนดเองกันนะครับ วิธีการนะครับก็คือที่หน้า ad ของเราเนี่ยนะครับ ให้คลิกที่คำว่าแถวนะครับ แล้วก็เลือกที่เลือกแถวนะครับ เสร็จแล้วมันจะมีคำว่า conversion แบบกำหนดเอง ซึ่งเป็นตัว conversion ที่เราตั้งค่าเมื่อบทก่อนๆนะครับถ้าเกิดว่าใครที่ เพิ่งจะสร้าง conversion แบบกำหนดเอง แล้วมาที่หน้านี้ทันทีเนี่ยอาจจะยังไม่เห็นข้อมูลนะ มันอาจจะต้องรอสักพักหนึ่งนะครับ แต่ว่าถ้าเกิดว่ามีคำว่า conversion แบบกำหนดเองขึ้นมาแล้ว อันนี้แสดงว่า มีการส่งข้อมูลจากที่เราทำแล้วก็มาถึงหน้าแสดงผลโฆษณาแล้วนะครับ ก็ เอาแบบที่ผมทำแล้วกันนะครับ ปกติ คือมัน ปกติเนี่ยไอ้ค่าตั้งต้นเนี่ยครับเดี๋ยวผมลองพากลับไปดูก่อนมันจะมีค่าเริ่มต้นใช่ไหมครับ ค่าเริ่มต้นมันก็จะมีเนี่ยครับพวกการคลิกอะไรต่างๆ นานาเนี่ยนะครับ ซึ่งค่าเริ่มต้นเนี่ยเราสามารถดูได้จากแถวแบบค่าเริ่มต้น เพราะฉะนั้นตอนนี้เรากำลังจะสร้างแถวสร้างไอตัวตารางผลลัพธ์แบบเอาไว้ดูเอง นะครับถ้าเป็นผมผมก็ลบไอ้ค่าต่างๆ ที่มันอยู่ในแถว standard ที่มันให้ไว้ออกไปให้หมดเลย เพราะว่าถ้าอยากดูค่าพวกนี้เราก็แค่มาคลิกเปลี่ยนเป็นแบบค่าตั้งต้นก็จบถูกไหมครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย ปกติแล้วผมก็จะ เอาให้มันเหลืออยู่แค่ ค่าใช้จ่ายเลยครับ เราอยากรู้ว่าเราจ่ายเงินไปเท่าไหร่นะครับ ตรงนี้เลยค่าใช้จ่ายเลยนะครับ แล้วเราก็มาเลือก conversion แบบกำหนดเองเลยครับ โดยที่เราจะเลือกเราต้องไล่ตัว funnel เรามานะ มันจะเห็นภาพชัดเจนนะครับ โดย funnel ของผมมันจะเริ่มจากการ อะไรนะ view ก่อน view 5 view view 5M อันนี้ก่อนนะ view 5M นะครับ แล้วก็พอดูอันนี้เสร็จคนเขาก็จะคลิก interest คลิก interested พอคลิกสนใจเสร็จเขาก็จะมาหน้า sale page เขาก็จะไป read อ่าน 5 secret ใช่ไหมครับ แล้วก็ อะไรต่อ แล้วก็จะเป็น read price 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 อันนี้ต้องไล่ funnel เองนะครับ ว่าลูกค้าเวลาเห็น ad เข้าไปที่เว็บจะเจออะไรก่อน ให้เรียงตามไอตัวสิ่งที่ลูกค้าจะทำก่อนตาม funnel ของเรานะครับ เพื่อที่เราจะได้เห็นภาพที่มันชัดเจนนะครับ read price แล้วก็ read how to แล้วก็ read end แล้วก็อาจจะมีบางคนคลิก AFA click N อ่ะโอเคนะครับ โดยที่เป้าหมายสูงสุดของผมคือ AFA conversion นะครับ AFA conversion เนี่ยผมจะใส่ค่าใช้จ่ายต่อหน่วยไปด้วยนะครับ อัตรานี้เป็นเปอร์เซ็นต์ผมไม่ดูช่างมันนะครับ ก็เอานี่ค่าใช้จ่ายต่อหน่วยนะ เพราะฉะนั้นหมายความว่าผมกดคลิกอันนี้นะครับ นี่มาดูตารางของผม ผมจะเห็นค่าใช้จ่ายของ ad ใช่ไหมครับ แล้วผมก็เห็นตัวเลขเลยครับว่าคนเห็น ad เนี่ยเข้ามาในตรงนี้เท่าไหร่ ตรงนี้เท่าไหร่ทำตรงนี้เท่าไหร่ เท่าไหร่ เท่าไหร่ไล่มา จนสุดท้ายทำ conversion หรือว่าสมัครคอร์สเรียนของผมเท่าไหร่ ซื้อสินค้าของผมเท่าไหร่ แล้วต้นทุนต่อการทำ conversion เท่าไหร่นะครับ ก็อันนี้สามารถไปตั้งค่าตรงนี้ได้เองนะครับ ลืมอีกอย่างหนึ่งพอตั้งค่าเสร็จให้บันทึกแถวนะครับ แล้วก็ตั้งชื่อนะครับ ผมตั้งชื่อ AFA funnel AFA funnel นี่แล้วกันนะครับ ใช้ทีนี้ตรงนี้ครับมันจะมีเห็นไหม เพราะฉะนั้นมันจะมี AFA funnel ขึ้นมาไหมเพราะฉะนั้นถ้าอยากดูค่าอื่นๆก็คลิกแค่นี้คลิกแค่นี้เลย ก็คลิกมาค่าเริ่มต้น ทีนี้พออยากดูค่าใน funnel เราก็มาคลิก AFA funnel จบนะครับ ประมาณนี้นะก็ไปจัดการตั้งค่าแถวให้มันแสดงผลลัพธ์ที่เกิดขึ้นใน funnel ของเราขึ้นมานะครับ เดี๋ยวเราจะได้มาดูว่า ad ที่ยิงไปเนี่ยนะครับ มันเกิดอะไรขึ้นบ้างใน funnel ของเรา ตรงไหนที่มันดี หรือตรงไหนที่มันไม่ดีเราจะได้แก้มันได้ตรงจุดนะครับ รวมถึงไอ้ตัวเลขพวกนี้แหละที่เราจะเอามันมาช่วยในการยิง ad ต่อๆไปนะครับ